ชิงวิ่งปล้นมีคือห้างสรรพสินค้าจะเป็น ประชาชนทั่วไปจะเข้ามาใช้บริการนะคะรวมทั้งพนักงานห้างเราด้วย ปรากฏว่าตอนเนี้ยพอมีโครงการภาคีเครือข่าย เราก็มีการแจ้งเหตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางยี่ขันท่านก็น่ารักท่านก็ ช่วยในเรื่องของลักชิงวิ่งปล้นหลายๆเคสที่เราสามารถป้องกันให้ทั้งลูกค้าได้ทั้งพนักงานได้แม้กระทั่ง กลางคืนเนี่ยพนักงานห้างปิดนะคะไฟสะพานลอยมันเปลี่ยนนะคะเราก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะก็จะมีทั้งการไฟฟ้ามีทั้งทุกหน่วยงาน ทั้งเขตทั้งอะไรค่ะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ได้รับความร่วมมือเยอะในส่วนของเราสามารถแจ้งเหตุตั้งแต่โลตัสเซ็นทรัลมารวยยิงยาวกันไปจนถึงเดอะเซนต์นะคะแล้วก็ happy ในการเข้าถึงจากเมื่อก่อนเนี้ยเรายุค 90 เราก็จะเข้าใจว่าตำรวจมาช้าตลอด ไม่มีประโยชน์นะคะแต่เดี๋ยวนี้เราทันสมัยเรามีบาร์โค้ดเราสแกนเราโทรตำรวจมาได้เลยแล้วเราก็ป้องกันได้นะคะก็ในภาคเอกชนก็ ปกติก็ งานมันจะบีบเราอยู่แล้วนะคะแล้ว เราก็เสียสละในส่วนของเราก็ทำจดหมายถึงสำนักงานใหญ่ขออนุญาตนะ เราเป็นตัวแทนของภาคีเครือข่ายใน1 เดือนเราจะต้องได้รับอนุญาตจาก หัวหน้างานเพื่อมาประชุมตรงนี้นะคะ